ปอดป่อง
นี่ละแค่นี้ละ เออนี่ละ โอกันเด้
เพลงบักหลอดปอดป่องคุณได้ร้องเพลงนี้ฮะ
ว่าโอกันโอกัน เบนจามินพญาเบนคู่เบนจามินล่ะลองอเมริกาน่ะล่ะ
เย่ โอ้อันอเมริกา
เตี้ยเอาเอาได้ป่ะเอาโอคุณผมโอกันพ่อพ่อพ่อเรียนโอไปกันนี่ล่ะ โอ้ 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 นอ บักหลอดปอดปอง ไถหน้าวันพระ ฝนตกสะบักหลอดปอดปอง บักหลอดปอดปองไถหน้าวันพระฝนตกสะบักหลอดปอดปอง บักหลอดมันคนอีสานขยันทำงานแต่เช้ายันค่ำบักหลอดไถนาหน้าดำก็ผู้ใหญ่ลำแกมีลูกสาวลูกสาวของผู้ใหญ่ลำอายุบ่ต่ำสิบห้าปีได้ บักหลอดทำงานแทบตายเพราะความหลงไหลในนางสาวแล้วบักหลอดปอดป่องไถนาวันพระฝนตกสะบักหลอดปอดป่อง อยู่มาวันหนึ่งบ่นานผู้ใหญ่ต้องการให้ไปตัดฟืนบักหลอดบ่ขัดบ่คืนคว้าขวานตัดฟืนแล้วก็วีบแจว ตัดฟืนมาได้เป็นเปียนแถมแถมหมุนเวียนขุดมันขุดแห้ว จึงฝากให้นางสาวแล้วต้มมันต้มแห้วกินแล้วบ่เปลืองบักหลอดปอดป่องไถนาวันพระฝนตกสะบักหลอดปอดป่อง บักหลอดเป็นไข้ บักหลอดมันสั่นเป็นไข้ผมล่วงหัวใสทั้งตามันก็เหลือง ผู้ใหญ่ละแกไม่สปอร์ตค่าเรื่องบักหลอดก็หมดก็เปลืองเขาว่าผีป่ามันเครื่องเพราะว่าผีป่ามันเครื่องมันเลยเอาเรื่องกินไส้กินปอดบักหลอดปอดป่องไถหน้าวันพระฝนตกสะบักหลอดปอดป่อง ผู้ใหญ่ลอยเลยหาบนางแล้วพากันหนีแก้วล่ะบ่เลี้ยวกลับหลังบักหลอดนอนตายตาค้างบ่มีไฟฝังบุญมันกับฮอด อีสานเขาลือกันทั่วต่างพากันกลัวผีของบักหลอด หากสาวสะบอให้กอดก็เหมือนบักหลอดที่ตายเป็นผีบักหลอดปอดป่องไทยหน้าวันพระฝนตกสะบักหลอดปอดป่อง